นี่นี่โชว์กอง
เฮ้ย
ไปไปเซ็นเซอร์นี่เอง
เอารู้แล้วก็แกะเอากล่องออกมาไม่ดีเหรอ
เอาไม่ต้องไม่ต้องเออได้เลยอ่าอ่าอ่าโอเค
เออ แกะเอากล่องออกมานั่นแหละ
ไม่เผื่อมันเป็นของปลอมจะได้ลุ้นทีเดียวเลย
ของปลอมได้รู้
ไม่เป็นไร
เปิดมาของปลอมนะครับ
ทีเดียว
จบคลิปครับอย่างเงี้ย
โอเคนะ อ่า โอเคเออโอเคโอเคแค่
เดี๋ยว
อ่าคุณก็บรรยายด้วยบรรยายด้วยว่าโอเคครับ
นี้ก็พอละ ไม่ไม่ไม่แต่เขายังไม่ได้อัดตั้งกล้องอะไรเลย
ใจเย็น
อ๋อผมตั้งแล้วฮะ
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวนะ คุณคุณจะไม่เอาอะไรปิดคำว่าอันไว้เหรอ
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้อง
เอ้ยกันไกลกันไกล
มันไม่ขนาดนั้น
ไม่ต้องก็ได้เหรอคัตเตอร์ก็ได้
กันไกล
คัตเตอร์
อ๋อไม่
อุ้ยคัตเตอร์ผมเน่าแล้วเนี่ย
เออ ไม่เป็นไรหรอกแค่นิดนิดหน่อยหน่อย
เออนะ
เฮ้ยกันไกรเขาจะเอามาเปิดซองไง
อืม
ไม่ไม่มันนี่ไงคุณกรีดตรงนี้
เออเห็นไหมเขามีรอยให้เขามีรอยให้
ได้
กลับมาติดเนี่ยพวกกูรอเก็บเออ
ถ้าเกิดไล่ลาก็ทุบหัวเขาเลย
สิบบาทใช่ไหม
ไม่มี
อะไรฮะ
สิบบาทใช่ไหม
ไม่มี
ก็ตามราคา
มันต่างหาก
อุ้ยอุ้ย
เพราะว่าอันเนี้ยมัน
กันไกรพี่บอลไม่มีเหรอ
อ๋อ
หนากว่า
ถอดเคสไหมพี่ถอดเคสไหม
อ๋อแน่นอนแน่นอนฮะ
มีแต่กันไกรอันเนี้ย
โอเคเดี๋ยว
มีรอยให้ดู
ไม่ไม่อันจันไกรอยู่ข้างฝั่งนู้น ตรงปลั๊กฝั่งนู้นเลย ริมริมโต๊ะฝั่งนู้นใช้ด้ามแดงนะ
ใช้เวลาอีกชั่วโมงครึ่งสอง
เป็นเป็น
โอ้ย
ขวามือขับหลังหันกลับหลังหัน เออเอาด้ามแดงอะตัวนั้นมา
โอ้ไม่ได้เช็ดเลยนะ
อันนั้นจะเป็นของยี่ห้อ
ตื่นเต้นครับคลิปแรกตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหม
อย่างดี รู้สึกยังไหมครับ
คลิปแรกครับโอ้โหตื่นเต้นไหมคลิปแรก
เอ้ยใจเย็นพ่อหนุ่ม
ลำพูนเราลำพูนเรามีคนเล่นยูกิแล้วอะ
ผมก็มีตั้งนานแล้วปะ
ไม่ไม่ค่อยเห็นไง
เห็น
ไม่ค่อยเห็น
ไม่เห็นเสียด้านหน้าคุณหรอครับ
ไม่ไม่
ไม่ได้ เดี๋ยว
คนที่บอกว่าจะซื้อชาแมนคิงที่ไม่ได้
พี่ต้องซูมกล้องออก
กล้องออกไง
ซื้อเหรอ
เปิดมันจะชัด
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาให้ดู
มันใกล้ไป
เอ้ย
ประมาณนี้ไหม
พรุ่งนี้กูมาโรงเรียนดีกว่า
กูปริ้นก่อน
ซูมออกไม่ได้
กูปิ้นมาไอ้เหี้ย
อันนี้อันนี้คือเปิดมาก็อย่างนี้เลย
อืม
อันนี้แม่งเขาได้ศึกษาเองหรือเปล่าวะ
เขาเรียกว่า
ผมให้ยืมไมโครโฟนแล้วนะ
อ๋อ ถ้าเพิ่มแสงจะดีหรือเปล่า
เปิดเปิดแฟลชด้วย
เอ้ย
ไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ฮะแสงปกติพอแล้วคุณ
มันจะสะท้อนแสงพี่
แสงปกติจากที่นี่ก็สว่างพอแล้วครับ
อืมปกติก็พอ
สงสัยอะคุณสงสัย
ครับ เออ มีซองหรือยังยี่สิบบาท
เฮ้ย เดี๋ยว ผมยังไม่ได้ถ่ายรูปหน้ากล่องเลย
เอ้ยเออก็
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไปเลยคนใน
ไม่
ไม่ต้องไม่ต้อง
คลิปนั่นแหละ
ต้องแล้วนะ
ไม่ต้อง
เออ ก็แคปหน้าจอเป็นคลิปก็ได้
สงสัยอะคุณยูกิเขาเปิดเราก็ต้องใส่ซองเลย
เออยูกิเขาก็ใช่ใช่
เดี๋ยวการ์ดเป็นรอย
ซื้อถุงมือด้วยซื้อถุงมือด้วยเอาให้ครบ
อ่ะ
ซองแวนใช่ปะ
สองไซส์แวนนั่นแหละ เอากี่ห่อว่ามา คุยเรื่องเงินกันก่อน
เออชิบหายแล้วเราไม่มีเงินให้เขาอ่ะ คุณคิดดีๆนะครับ
อันนี้มันแต่บัดดี้ไหนนะ
ก็ ก็ซองแวนก็อยู่ข้างๆขวามือนั่นแหละซองแวนทั้งหมดเลยนั่นแหละ
นี่นะ
ปึกนั้นทั้งปึกอะแล้วคุณก็หยิบมาแล้วคุณเป็นคนจ่ายตังค์ใช่ไหม
ห้าสิบกล่อง เดี๋ยวให้เขาเลยเข้าใจ
อ่า
เออ
ถ้า
เอา
เข้าใจ
คุณไม่ใส่เนี่ยมันเสียดายนะพี่
เออ
อ่ะ
นี่ไม่เขาเรียกบังคับ
ร้านนี้ยัดเยียดใช่ไหม
ยี่สิบบาทแล้วนะครับ
ยัดเยียดนะ ถ้าพี่ไม่ใช้แม่งเสียดายการ์ด
คุณ
พี่ครับไมโครโฟนพี่อยู่ด้านข้างนะครับ
จริงๆ แค่มีรอยมือก็สุดละ
ตรงไหมเนี่ย
ไม่ไม่คุณจะใช้ไมโครโฟนไหม
ไม่ ไม่ใช่
โอเคไม่ใช้ไม่ใช้แค่ใช้เก็บครับ
อ๋อโอเคไม่ใช้กูติ
โอเคโอเค
โอเคครับ
โอเคแค่นี้ช่องกูก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาแล้ว
แนะนำให้ถ่ายก่อนหนึ่งคลิป test เสียง test อะไรนะครับ
อ่า test test
ตรงตรงหรือยังปอดูหน่อย
ของเรา
โอ้ยไม่
เอาเลย
ฮะ
เออ ตรงแล้วตรงสุดๆแล้วแหละ
เอาเลยพี่พี่ลองถ่ายก่อนแล้วค่อยเอามาดูย้อนหลังก็ได้พี่
เออ
ยังไงเราไม่ได้ไลฟ์สดอะคุณคุณถ่ายไปก่อน
เออไม่สุดแล้วถ่าย
โอเคงั้นก็ถ่ายวิดีโอแล้วนะ
เออ
เฮ้ยก็ถ่ายกันตั้งนานแล้ว
เราลองเสียงเรา
แนะนำตัว
เราเราต้องลดคำหยาบใช่ไหม
เออไม่ไม่ต้องแนะนำตัวก็ได้
อ่า
เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ตัดเสียงออก
เออไม่ โอ
อ่าสวัสดีครับไง
้
ไม่ตัดไม่ตัด ผมผมไม่ตัดนะกับผมเป็น sound effect สด
ผมตัดนะ
อ่าครับผมโอเคครับ
ๆครับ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 
Behind the scene behind the scene
กำมาติดนี้
อ่ะตอน
อ่ะคุณก็บรรยายรูปลักษณ์ภายนอกก่อนก็ได้ฮะ
ถ้าได้ลาก็ทุบหัวเขาเลย
กูเอาด้วยดีกว่า
มันไม่เขาบอกว่าในบล็อก
ฮะ
พี่
เอาด้วย
ญี่ปุ่น
ปอพี่
ไอ้นี่ก็อยากเอาอีกคนหนึ่ง
กูว่า
พี่ปอพี่จับดาบไปเลยนะ
อ๋อ
ดาบบนนั่นน่ะดาบบนนั่นน่ะจับไปเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันสมจริงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะใจเย็นฮะ
เฮ้ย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 
กระจกจะแตกพี่บอลถ้าเขาได้ลาทำไงดีอ่ะ
เออ
มันมันไม่มีลาบล็อกนี้ไม่มีลา
ไม่มี
แต่ถ้าได้บูไอเราต้องทุบหัว
เราก็ทุบหัวเขาเนาะ
ใช่ มันมี red eye blue eye black magician
ไบร์ทเตรียมปิดประตูนะ
ได้ได้ไม่รีบเราทำกันเป็นขบวนการ ไม่ต้องปิดก็ไม่ต้องปิด
เรารอไว้หมดแล้ว
เราล้อไว้หมดแล้วเที่ยเที่ยอะไรกันเนี่ย
คุณได้เข้ามาอยู่ในค่ายกลแล้ว
มืออย่าสั่นครับ มืออย่าสั่นครับ
ไม่
นี่นะ
กรุณาทำทุกอย่างให้เป็นตามธรรมชาติ
มัน มันสามพันของเขา อยู่ในมือของเขาแล้ว โอ้โห มันกิน
เสียงนี่ช่างไพเราะจริงๆเลย
อ่า มีกี่ซองครับในกล่องหนึ่งอ่ากล่องหนึ่งมีทั้งหมดกี่ซองเอ่ย
นับนับสองนับสอง โอ้โห
นี่นะครับ
สิบห้าซองใช่ไหมครับ
อ่ะลองนับดูสิครับ ผมไปดูของญี่ปุ่นมาทำไมผมนับได้สิบก็ไม่รู้เหมือนกัน
หนึ่ง
ไม่รู้
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเออสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอ่าสิบห้าซองโอเคนะ
ครบว่ะอ่ะเปิดเลย
เชื่อผมเถอะ ผมฉีกไกลๆตัดขวักเรียบร้อยอันนี้
กูไม่ถ่ายแม่งไงเดี๋ยวกูต้องดูราคาให้เขาอยู่ดีด้วย
จะตัดการ์ด
ดูเลยนะ
ดูราคา
ดูราคาการ์ด
ราคาการ์ดให้เขาไง
รอรอดูราคา
ไม่แต่ตัวนี้วางได้เลย ตัวนี้มัน
คุณจะได้ฮือฮาไงเวลาออกตัวอะไร
เป็นอันนี้ได้
มันมีเว็บดูราคาไหมถ้ามีผมเอาโน้ตบุ๊กผมมาตั้งก็ได้นะ
นี่
มึงเอามาเอาโน้ตบุ๊กมาด้วยเหรอ
มี
โอเค
เอามา
ไม่ทันแล้วล่ะเขาแกะไปแล้ว
ก็สวยดี
โอเคครับ
คุณอ่านญี่ปุ่นออกด้วยเหรอครับ
อยากรู้ลุ้นจริงๆเลย
อ่านไม่ออกหรอก
อ่า คุณสะบัดสะบัดลงข้างล่างดีๆนะครับ
คันจิล้วนเลยกูไม่อ่านแล้ว
สะบัดให้การ์ดลงข้างล่างไง
อยู่ไหนวะ
ใจเย็นท่านนาราวิทย์อย่าพูดสบถฮะ เราเป็นคลิปสำหรับเด็ก
ผมอะไม่สำหรับเด็ก
อันนี้ผมสำหรับเด็กฮะเด็กและเยาวชน
อ๋อ คุณไปตัดออกแล้วกันครับ
อ๋อเราเราเอ่อเราก็รอเป็นอ่า
เอานะครับ
อันนี้คือคนกลาง
อ่าโอเคโอเคโอเคสองแรกสองแรกครับ
ไม่ผม
ซองแรกมา
กำลังจะเปิดแล้วครับ
คุณอย่าใจเย็นนะ
เราเราเราเตรียม
ใส่ซองก่อนนะครับผมใส่ซองก่อนนะครับ
ครับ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 
reprint ไปที่หนึ่งโฮปาเลียน
ใส่ซองทุกใบเลยเหรอ
ใส่ซองทุกใบเลยจะดีกว่า
โอ้นะฮะ
นี่
ใส่ซองทุกใบเลยดีกว่านะเพราะว่า
อันนี้เป็นแรเฉยๆใช่ไหม
normal เฉย
อ๋อ
อ่ะใส่ซองนะครับผม เพื่อความปลอดภัย
โอเค เอ้ยเราเราเปิดหมดค่อยใส่ซอง
อ่าได้ได้เลยแล้วแต่คุณเลย
ลูกลูกมือเรานี่เยอะเหมือนกันเนาะ
เอาเลย
อุ้ย
ๆเนี่ยยูกิมันต้องดูที่อันนั้นน่ะ มันต้องดูที่ฟอยล์อ่ะ มันไม่มีเขียน
อันนี้ฟอยล์ทั้งทั้งแพ็คเลยปะ
ต้องแพ็ค
ต้องดูยากอุ้ยนี่อะไรอ่ะ
อืม
ดูสวยจัง
ซินโค
ปีซิงเกิลเอ้ย
ชิงโค้ด
โอ้โหโคตรเก่า
เอาไม่ มันรวมการ์ดเก่าตั้งแต่ต้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดเปิดหมดค่อยค่อยใส่ทีเดียวนะ
อ๋อ โอเคได้แล้วแต่แล้วแต่ผมไม่ซีเรียส
ครับครับแล้วแต่แล้วแต่
คุณได้ใบใช้แล้วหนึ่ง
แล้วแต่คุณเจ้าของช่องเลยฮะ
เพราะผมไม่เกี่ยวกับคุณอยู่แล้วครับ
ครับ ครับผม
อ่าตั้งแต่ที่ผมได้เรียนญี่ปุ่นมา
เอาไม่ดูหัวนี่ไง
มันก็ทำให้ผมได้รู้ว่า
ไม่ไม่พี่มันต้องดูฟอยล์
เชี่ย
ว่าภาษาจีน
ไม่หัว
หัวหัวดูด้วยได้
ภาษาจีนดีกว่า
อันเนี้ย
แต่ส่วน
อ่า
แปลออกคำเดียวที่เป็น
ใหญ่เขาจะดูฟอยล์ด้วย
นี่ไงอันเนี้ยอย่างเนี้ย
นีฮง
อืมไอ้นั่นธรรมดา
มันเป็นภาษาอันนี้
เออ
ฟอยมันจะบอกเลท
ใช่
ภาษาจีนคันจิ
ไม่ดี
ซึ่งผมอ่านออกคำเดียวคือนีฮง
ดูหัวก็ได้งั้นอ่ะ
เฮ้ยเลดนี้เป็นไอ้นั่นนี่เป็นไอ้มายา
บน สาม
ไม่ใช่เหรอ ถ้าเกิดปกติมันจะเป็นมายาไง
จัง
จัง
Prismatic ไม่มีตัวนี้
คูริโบนะคูริโบ
เฮ้ย คุณได้ของใช้คู่กันมาแล้ว ลิงคูริโบและ Access Code
ก็คุ้มนะมั้งไม่คุ้มหรอก
มั้ง
อุ้ยสวยอยู่
โอ้ย
อะไรอ่ะ
Black Magician ของใช้
แมปเชียนไหนแมปเชียนโกปะ
ไม่
ไม่ไม่ไม่
ใส่ซองดีๆนะครับผมอย่าลืมนะครับทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยมาดูราคา
ค่อยใส่กัน
โอ้ยเป็นของเขาแล้วเราเราอย่าไปจับ เราอย่าไปจับว่าคุณ
ขอสัมผัสสักนิด
แต่ละคนนี่นะ
เราเป็นคนเกาะกินอยู่แล้ว
แสงมันไม่ลงฟอยล์ไม่สวย
เห็นไหมคนนี้เขา
อ๋อ เป็นร่างอย่างนี้เหรอ
คล้ายๆชมรมพระเครื่องเหมือนกันนะเนี่ย
อย่าพูดงั้นสิ ก็เหมือนแหละ
อ่านนะ
ราคาแม่งอีกไม่นานก็แพงกับพระเครื่องแล้วมั้ง
อุ้ยนี่มันไอ้นี่นี่หว่าอะไรนะ Rainbow Dragon
Yeah
อ๋อ
ว่า
มังกรเจ็ดสี
ที่หายไปนานแล้ว
อันนี้มันเกิดไอซีไอโนดราก้อนอ่านออกเสียงยังไงเท่
เอ็กซิส
พูดชื่อยังพูดผิดเลย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่เหรอ
โอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
้
เฮ้ย
เฮ้ย
ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Blue Eye
เฮ้ย
อันนี้ปะ
Blue Eye White Dragon
บูอาย
ที่
ด้านบนสีอะไร ชื่อสีอะไร
สีทอง
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่สีสีเป็นไอ้
ธรรมดา
สีลุง
ฟิสไอ้สีลุง
ธรรมดาเนาะ
อ๋อก็หนึ่งนะ
เอาเอารีบใส่ซองเลยฮะ
มือจะสั่นมือจะสั่น
เอ้ยปิดประตูร้าน
โอเค
standby ละคุณเตรียมชาร์จละ
เรา
จะพร้อม
ถ้าสีลุงเหรอ สีลุงนี่น่า UL เหรอวะถ้า UL มันจะ
ไม่ใช่ ultra rare เหรอไม่ใช่ไม่สีทองดิ ultra rare
ไม่สีทองมันนี้กว่าพี่มันกลับมานี้กว่า ถ้าเกิดไอเนี่ยเป็น UL จะอยู่ที่หกพันเยนหกพันกว่าเยน
หกพันคูณศูนย์จุดสามไป
หกพันกว่าเยนก็ประมาณ
โอ้ย Blue Eye อีกใบหนึ่ง
หกพัน
ไม่ไม่อันนี้มันไม่ใช่
แต่อันนี้เป็นใบธรรมดา
ไม่ธรรมดากว่า
ใบธรรมดานะ
ก็คนก็
คุณอย่าหายใจฟุดฟัด
ต้องดูรหัสการ์ดล่ะ
ดูรหัสยูกิมันไม่บอกรหัสเหรอ
มันไม่
ข้างล่างนี้ไม่ใช่เห
โอ
บอก
รอ
จัง
้ยจัง
จังจัง
มันบอกแค่รหัสบล็อก มันไม่บอกรหัสฟอยล์
สามแปดห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยนะ
แป๊บนึงนะ
จัง
โอ้ยเอาไปโรยอยู่แล้วโน้ตตัดเปิดเป็นตั้งเลย
เออเออ
กวักเรียบร้อยด้วย
เราจะค่อยๆเปิด
รอเขาได้แป๊บนึงจะเชี่ยนเกินผมจะทุบหัวเขาแล้ว
ใจเย็นนะคุณ
ใบเดิม โอ้ ตัวอะไรเท่จัง
อ่า เป็น
อ่า
สาบ
ใบใหม่ เป็นรุ่นใหม่
ไอ
สาบ
อะไรวะ
ชื่ออะไรนะพดูลัม
เพดูลัมเฮ้ยเลดไอปะ
โอ้ย เลดไอ
ไม่ใช่ตัวนี้
เอาไม่ใช่ตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่ตัวนี้
นี่ฟอยล์ธรรมดา
ไม่ใช่อาร์ตนี้
ว้าแย่จัง
อาร์ตเก่าอาร์ตไหน
โอ
อ่าลิงคูลิ้โบ
ย
ต้องไปเล่นไอโนเอฟเฟก
อ๋อเลดไอโนเอฟเฟกใช่ปะ
อันนี้มีเอฟเฟกต์นี่แต่ก็สวยอยู่
ก็ได้อยู่โหเสียวตอนเขาจังเลยเดี๋ยว
เขายังไม่เสียวเลยคุณปล่อยเข้าไป
สาม
ทำไมคุณสั่นครับ คุณอย่าสั่นสิ
อ่ะ
ปวดมือมืออย่าใส่
อันนี้การ์ดสวมป่ะ
อ่ะไม่ซ้ำ
เฮ้ยเรนโบว์
เขียวเหรอ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำมันไปซีเรียส
ไว้ซ้
เอ้ย
อุ้ยเท่อะ
ไอคาโอโซเยอร์
ใช่เขา
เฮ้ย ใบหลังสุดเปล่า
ำไม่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 
ไม่ไม่ไม่
โอ้ ถ้าหลังสุดผมจะบอกซะว่าหมื่นเยนนะ
ไม่
โอ้ยคาโอโซเยอร์
ฮะหลังสุดหมื่นเยน
อืมคอตัวเยนมันหมื่นเยน
หมื่นเยน
แพงเป็นตัวที่สี่ของบล็อกอ่ะ
ใช่ใช่
ฮะ
หมื่นเยนนี่กี่บาท
มันแพง ตัวที่สี่เลย
คูณศูนย์จุดสามอ่ะสามพันปะ
ก็พัน สามพันกว่าบาท
คนละล่าง
เออ
ก็ทำไมทุกคนไม่มีแอปแปลค่าเงินกันเลยเนี่ย
ก็มีก็บอกอยู่นี่ไง
หม
ก็เขาใช้จุดสามอยู่ไงร้อยเยนก็สามไอ้พันเยน
ี เออ สามพันอะ
มันมีบอลอยู่อย่าไปกลัว
สามสามร้อย
แปลงเป็นเอ่อ
ถ้าไอ้นี่คาออสตัวนี้สามพันเยน
อ๋ออุ้ยก็ได้อยู่นะสามพันเยน
สามพันเยนเหรอ
สิบกำลังสี่ส่วนด้วยสิบกำลังสาม
สามพันสองพันเก้าร้อยแปดสิบเยนอ่ะ
แปลเขาอะไร
พันเยนก็ตีสามร้อยอ่ะ
หารคูณสิบกำลังหนึ่ง
อืม
คิดกลมๆ
หนึ่งหารศูนย์จุดเก้า
ใช่ เรายังเหลือ
ตกลง
สามพันเยนก็
พันนิดนิด
ซองไหนที่เป็น
สามร้อยกว่าบาทเอง
พันนิดนิด
ของผมฮะ
นะ
ฮะ
เอ่อผมกำลังเปิดอยู่ฮะอย่าเพิ่งรบกวน
เออคุณนี่คุณคุณคุณมีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย
อะ
คุณมีแบ่งกันหนึ่งซองด้วยเหรอเนี่ย
มีก็เขาเอา playmat ผมไปแล้วครับ ผมก็ได้ซอง
ว่า
ฮะ
ฟังดีๆนะฮะ
พูดได้ถูกเขาเอาสองสายผมไป
อุ้ย
ซองใสแถม playmat
ฮีโร่
แลกกันหนึ่งซอง
เนี่ยคุณได้ซองใสแล้วคุณก็ต้องเพลงแบบนั้นแหละ
เออ
โอ้ จังอยู่เลย
เสียวเหลือเกิน
เฮ้ย นี่มันเนออส
คุณเก็บคัตเตอร์ก่อนได้ปะ
เออ เสียวมากเลย
พัตเตอร์เขา
ใบสุดท้ายนะฮะ
ไปอะอย่าแรงนะครับ
ร้อนเปล่า
ชึบ
คุณต้องแง้มดูสี
เฮ้ยดู
โอ้ย
กันดิ
เอลอะคาเดมี่
คุณต้องแง้มดูสีก่อนสิสีกา
อะไร เอาไม่ต้องแง้มอะ
เมื่อกี้ผมเห็นในออสปะการที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้
บลูอายบลูอายมาทีเถอะ ขอร้องนะ
มาแล้วไง
จะครบสามใบแล้ว
มาแล้วไง
ว่าไง
ฮะ
มาแล้วไง
มาแล้วไง
ว่าไง
ก็นี่ไงมามาไง
ไม่อยากได้บลูอายไอไอนี่มากกว่า
ทองปะ
เฮ้ย ก็บอกแล้วไงมันจะจิ้นเกิร์ลแพ็คมา
เฮ้ยยูเบล
เฮ้ยเชี่ยมาเขาในออสและยูเบล นี่มันจูได
เฮ้ย นี่มันจูไดนี่นะ
บางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนไปเล่นจัง
ซิงโคร
จากก็เยอะแล้วเนี่ย นี่มันยูเซได้ขับมอเตอร์ไซค์เลยนะ
นี่อะไรอ่ะไม่เคยเห็นนะ
อย่าไปขับมอเตอร์ไซค์เลยนะพี่นะอันตราย
โอ้
หืม
บาเรียนโฮเพียโฮบาเรียน
โอ้โฮปไม่
แต่ทำไมอาร์ตดูสวยจัง
อาร์ตดีกว่าตัวแรกนิดนึง
ก็สวยดี
ก็เหรียญมันสูงกว่าตัวนั้นอ่ะ
อืม
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
โอ้จะหมดแล้วอ่ะเฮียจังอีกห้าซอง
มูอายไปไหนวะเมื่ออีกประมาณหกเจ็ดซองอะ
อยู่ซองท้ายๆอ่ะ
เขาเปิดเช้า
ซองสุดท้าย
อยู่ซองที่คุณจะให้ผมอะ
นั่นแหละครับ
โคตรโคตรฉีกเลยอะ
นั่นแหละฮะ
นี่ฮะ
พิกซา
โอ้ย
อะไรอ่ะ
ไอตัวเลยนะ
ไอ
เหมือน Stardust อะแต่ไม่ใช่
ตาดัตเลสเตอร์
ไอ
ใบสุดท้าย เอ้ย โอ้ย แต่ใบนี้สวย
เก็บ
คือเราเป็นเผ่ามังกร
เห็นว่าไอ้นี่มันเป็นการ์ดกับดักที่เอาไว้ใช้กับเทพปะไอ้นั่นอะไอ้ที่มันใช้กับโอเบลิกอะ
ไม่รู้
ไม่รู้ฮะ
อ๋อ
ใบนี้สวยเก็บไว้
นี่ไง
เหมือนซินสตาร์ดัสแต่ไม่ใช่ใช่ปะ
ผมเสียวตอนเขาใส่ไกลๆทุกครั้งเลยเดี๋ยวตอนเนี้ยไม่จะดูการใช้การ์ดขนาดนั้นเอง
ตัดใส่การ์ดก็แพ้
ใช่
ตอนเราเปิดแหวนเราสะบัดทิ้งให้เลยทิ้งขว้าง
นี่ไงปกติ UR มันจะเป็นสีทองอะ
สะบัด
อืม
เนี่ย UR
อ่ะยูอาร์ได้หมดเด็กไปละ
ไม่เนี่ย UR
หรอ
สีทองไม่รู้นะ ปกติชื่อสีทองอะ
มันสตาร์ดัสไม่ใช่เหรอ
ก็
ไปอีกร่างหนึ่ง
คนละอาร์ตเฉย
เออ
อ่านอ่านชื่อแม่งกูเรียนญี่ปุ่นมา
อ่านไม่ออก
เอาละครับ
Cosmic Cosmic
Cosmic เหรอ
คอสมิกดากอนเหรอ
Cosmic Cosmic
โอ้ สวยอยู่นะ
หืม
เอ๊ะตัวนี้ไม่คุ้นเลย
อะไรสักอย่างดักเฮ้ย
ไอ้นั่นสตาร์ดัส
อันนี้มันนี่
Fairy ป่ะ
ไม่ใช่นี่ ไอ้นั่นอะ Stardust Stardust ไอ้นี่เป็น
สตาร์ดัส
art ใหม่
ล่างล่างขี่มอเตอร์
ไม่ใช่ art ใหม่มันตัวใหม่เลย
ตัวใหม่เลยเหรอ
ตัวใหม่เลย
ล่างขี่มอเตอร์ไซค์ระเบิดพลังมังกร
ไอตัวนี้เอาไว้ทำไอ้นั่นน่ะทำอะไรวะ
ทำอะไรวะ
ตัวใหญ่สุดของมัน
ก็มันเอาไว้ตอนสุดท้ายไม่ใช่เหรอ
ชื่ออะไร ชื่อจริงภาษาไทยคือสตาร์ดัสร่างขี่แล้วครับเอขี่มอไซค์ระเบิดพลังมังกรจริง
ไม่
ไม่ใช่ แต่แค่ในการ์ตูนมันคือมันเบิดมันแบบพลังมิตรภาพไงไอ้มังสัญลักษณ์มังกรไง
อัญเชิญซิงโค อัญเชิญซิงโคสตาร์ดัสระเบิดพลังขี่มอไซค์ระเบิดมังกร
เอออย่าพูดเหี้ยอายเขาอายจริงๆนะเนี่ย
โอ้ มาอีกแล้ว
อ๋อแปลว่าไม่น่าใช่เลยสูงสุดแล้วล่ะ
ก็บล็อกมันไม่ได้มีอะไรเยอะ
ไม่ rate สูงสุด ไม่ใช่ rate สูงสุดมามันมีหลายหลายหลายนี่ไง
ไปเลย
อ๋อ
สูงสุดอะอยู่หลังสุด
หลาย rate ไง แบบเดียวอะนึกออกไหม
เฮ้ยไอตัวนี้มันอยู่ในภาพไอ้นี่นะ
คุณครับคุณเล่นลิงก์เถอะค่าจะมาขนาดเนี้ย
เอาไปขายเถอะ
โอ้การ์ดเวท
มีแต่ลิงก์ว่ะ
ไป
ใช่
อันไหนไม่สวยเราก็จะไม่ใส่ซองแล้ว
อ่า
แต่ทุกวันก็ต้องใส่ซองอยู่ดีอะ
จัดเด็กได้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอลอย่าหยิบอย่าหยิบ เอามือออกไป
เดี๋ยวความขลังไม่มี
ไม่ไม่เขาในในเฟรมเขามีเฟรมเขาอยู่
แค่รูปๆก็ไม่ได้
พี่จับตอนที่เปิดไปแล้วเลย
ไม่ไม่พี่พี่หยิบไปหมดแล้ว
เฮ้ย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 ตัวนี้ตัวนี้
ไอ้นี่มันอยู่ในภาพของยูเซอะ
เออ
อ่า
ที่มันเป็น demon
โอ้สตาร์ดัสอีกแล้ว
demon ไม่เห็นนะ
ใบสุดท้ายอึ๊ก
คุณเล่นลิงก์เถอะ
อื้อหือ
ลิงก์
ลิงมอนเตอร์ ใส่สวยดีกูใส่ไปกัน
เนี่ยสตาร์ดัสนี่ก็สวยเนี่ย
อืมโอ้ยมือ
มือ
ขอโทษ
ให้ตายเถอะ
มือ มือ อื้อหือ
อืม ต่างกันไหม ต่างกันเนาะ
ต่างกัน
นั่นดูแพงกว่า อันนี้ปะ
ใช่ไม่ใช่ฟอยล์เดียวกันหรอ
ฟอยฟอยคนละอย่างเลย
ฟอยคนละอย่าง
อ่ะบอดสีแล้วกู
อันหนึ่งมีทองอีกอันหนึ่ง
ไม่ไม่เออดูชื่อไหมไม่คุณดูชื่อดิ
ใช่
ชื่อ
ชื่อ ชื่ออีกอันหนึ่งอ่ะเป็นสีทอง
พี่พี่ต้องพี่ต้องเล่นทริคไปสักอย่างหนึ่ง
อีกอันหนึ่งเป็นสีทอง อีกอันหนึ่งจะเป็นไม่มีสี
รอบนี้
ไม่ไม่มันไม่ใช่ไม่ใช่ทองนะ
บางทีพี่อาจจะต้องต่อเอ่อ
เป็นปริซึม
เอาไปซึมเหรอ
พี่อาจจะต้องซื้อบริษัทสักบริษัทหนึ่งชื่อว่า
ปริซึมปริซึมปริซึม
อ๋อ
ไควาคอร์ปอเรชั่นที่จะออกบัวไอ้
บอกเว้ยอันนั้นมัน
คุณ
เฮ้ย
จั่วการ์ดจากดินได้
ต้องคอสมัน
ไซเบอร์ดากอน
เออไซเบอร์ดากอนนี่หว่า เท่ดีเท่ดี
อุ้ยอันนั้นเขาจั่วการ์ดจากดินได้
แล้วเราเปิดใต้ดิน
ซ้
โอบิลิกไม่ใช่มอนแต่เป็นเทพ
ไม่โอ้
เห็นไหมคุณต้องจอดจากใต้ดินแบบใครบาแล้วล่ะ
ได้การ์ดเวทอะ
เฮ้ยเราเราเราเปิดรูปไคบะมายืนข้างๆลองดิ
มันน่าได้ช่วยอะไรเลย
ลองลอง
มันไม่น่าได้ช่วยอะไรหรอกนะ
เฮ้ย มึงรู้จักมีใครบากก็ต้องมีเพกาซัสบอกว่าวะอีเฮียนั้นนั่นก็รวยอยู่
โอ้โหเหลือสองซอง
ประเด็นคืออะไรรู้ไหมสามพันเขาหมดเร็วอะ
ำเฮ้ยเฮ้ยดีแล้วล่ะ
จะได้รู้ซึ้งดี
อืม ก็ถึงบอกแล้วไงเอาสองบล็อกไม่เชื่อ
อาร์ตไหนอะ
เอาอาคิโมคิโมเหรอ
มันจะมี art ใหม่ของโบไอที่มันจะมา แต่ช่างมาเถอะ
โอ้
เราจะเปิดรูปคุณไค
บลู
เปิด
บะให้
ไอ
OG art ไว้ก่อนแล้วกัน
บลูไออีกแล้ว
นี่ไงกูบอย
นี่ไง
ก็เปิดไคบะให้
นี่ไง
บูไอไง
ก็เปิดพลังแห่งไคบะ
ไม่ไม่ใช่ตัวนี้
ไม่ใช่ตัวนี้
ไม่มันหาไม่ได้พี่
ไม่ใช่
เอาคนเล่นไปก่อนแล้วกันนะ
เอานี้ไปก่อนเอานี้ไปก่อน
มอนเตอร์อะไรกับดัก
เออกับดัก
พี่บอลครับ
ครับ
ซองสุดท้ายของคุณ
ให้ผมเปิดดีกว่าไหม
ไม่
อ้าว
ปล่อยเขาไปเถอะ
อ้าวงั้นก็ไม่ได้แล้วเพย์เมทอะ
เออ
แต่ค่าซักค่านี้ด้วย
สาธุใบสุดท้าย
ค่าซองสองร้อยห้าสิบนะ
ใช่เหรอวะ
เทมแมทเท่าไหร่นะ
ฮะ
เทมแมทสามร้อยห้าสิบแถม sleeve ด้วย
เออ
เออ
แถมซองด้วยไง เขาไม่เอาไง
ใช่ไงไม่เอาไง
พี่บอลเอาไอ้ตัวพันไอ้สามพันเยนเมื่อกี้ไปขายก็ได้แล้วเนี่ย
ปั๊บ ใบสุดท้ายแล้วนะฮะ
สามพันคุณจะหมดไปกับการ์ดใบนี้ให้ด้วย
ลุ้นฟอยล์ไหมพี่ลุ้นฟอยล์ก่อน
แง้มดูสีกันแง้มดูสีกัน
ลุ้นชื่อกันนะ
โอ้โหสีเขียว
เวทมนต์จบแล้ว
ไม่ได้
อ่ะ เรียบร้อย
แตกพายหนึ่งนะครับ
โอเค
ที่โรงพยาบาลปิ้นมีระบบฟอกไตนะ
ฮะ
น้ำมันปีมีระบบฟอกไต
เกย
คุณคุณก็เอาที่ซองที่ซ่อนไว้อะคืนเข้าไป
ไม่ได้ซ่อนอยู่ไหนวะผมเอาขายไปแล้วอะ
โอเค คุณจะพูดอะไรตอนกล่าวตอนจบปิดงานไหมฮะ
ไป
เออ
สามพันกูหายไปแล้ว
ก็ โอ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเปิดอีกบล็อก
เคฮะ
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองจำหน่ายการ์ดดูว่าไอ้ที่เหลือมันจะได้ทุนคืนหรือเปล่า
จะได้ทุนคืนไหม
ใส่ซองก่อนตอนเนี้ย
ทุนคืนไหมเหรอถ้า
ต้องใส่ซองก่อน
โอเค
ถ้ามองว่าทุนคืนได้ไหมได้นะ
ได้
ถ้าคุณรีบขายตั้งแต่ตอนนี้
ใช่
โอเคงั้นก็จบการรีวิวนะฮะ
เอาไม่รีบ
ผมจบจบแล้วนะฮะ
รายการสำหรับเด็กของเราก็จบไปแล้วนะ
เอาอันนี้คืนไปซะ